Don't push, don't push, don't push. Don't push, don't push. Calm down, calm down, calm down.
Calm down, calm down, calm down.
Come, let's go, brother. Come. I talk and I fight, brother. Together, brother. Fight together, brother. Talk it together, brother.
Okay, calm down, calm down. Calm down, calm down.
เขย่งเหมือนอยากตัวเท่าผม แต่พอเขย่งก็ยังไม่เท่าผมอยู่ดี เพราะผมยังสูงกว่านะครับผม
แบ็คหลุด
แล้วก็เอาหัวโขกผมเว้ยผมแบบเอ้ยอะไรวะผมก็ผลักออกไอ้ล่ะผมโดนหัวโขกก่อนอ่ะ มันเอาหัวเข้ามาโขกผมก่อน ผมก็ผลักออกไป แล้วเขาก็มาผลักผมอีกทีนึงปุ๊บ แล้วเขาก็ด่าผมว่าผมแบบพูดไม่ดีกับผมเท่าไหร่ครับผมพูดแบบว่า ไอเด็กน้อย แล้วก็พูดอะไรก็ไม่รู้ว่าผมว่ามึงโดนแน่อะไรอย่างงี้ เอากูตอนนี้เลยเปล่าอะไรกูจะไปเอากับมึงตอนนี้ทำไม พรุ่งนี้เขาจะให้ต่อยกัน เอาต่อยกันตรงนี้ก็ไม่มีค่าตัวดิ
ไม่ได้ตังค์
ต่อยกันพรุ่งนี้ดีกว่า ก็ผมก็พูดผมแล้วผมก็พูดคำหนึ่งไปปุ๊บผมบอกว่าของจริงเขาไม่พูดเยอะ อะไรประมาณเนี้ยครับผม คุณอะพูดมากของจริงเขาไม่พูดเยอะมึงรอดูพรุ่งนี้ พอผมพูดคำนี้ไปน่าจะเจ็บพอสมควรนะครับผม แล้วก็เขาก็แบบว่าทำไมกูทั้งพูดทั้งต่อยมึงเอากูตอนนี้เลยผมก็ เออ เอาเถอะแล้วแต่ผมไม่พูดอะไรครับผม แล้วก็โค้ชฝั่งเขาก็มาห้ามเขาเข้ามาหาผมครับแบบแล้วก็ดึงผมไปคุยไปเคลียร์ครับผมบอกใจเย็นใจเย็นนู่นนี่นั่น เป็นพี่น้องชาวมุสลิมกัน ให้ respect กันอะไรอย่างนี้ ผมก็บอกว่า ผมอะ respect เขามาก เขาอายุเยอะกว่าผมเขาเป็นพ่อคนแล้ว แต่ว่า ทำไมเขาถึงเป็นพ่อคน แล้วเขาบอกผมว่าไอเด็กน้อยอะไรประมาณเนี้ยมึงโดนกูแน่ แล้วผมบอกว่า ดูดิดูนักมวยคุณสิครับ เขาอายุเยอะแล้วเป็นพ่อคนมาด่าผมว่าเด็กน้อยทั้งที่ตัวเองไม่ให้เกียรติเด็กเลย คุณควรจะบอก คุณควรจะทำให้เด็กเห็นว่าการให้เกียรติคนมันเป็นยังไง คุณควรจะสอนผมสิคุณเป็นผู้ใหญ่กว่าผม ทำไมคุณทำกับผมแบบนี้ทำไมถึงให้เด็กสอนการให้เกียรติอะไรประมาณเนี้ยผมบอกกับโค้ชเข้าไปครับ แล้วพอเขาได้ยินผมพูดอย่างนี้ปุ๊บเขาใจเย็นลงครับผมทำให้เขาใจเย็นลงครับ แล้วก็เขาก็ขอโทษผมครับผมแล้วก็จับมือกัน กอดกันแล้วก็ไม่มีอะไร ผมก็ให้อภัยผมชิลอยู่แล้ว ผมเป็นคนชิลอยู่แล้ว แล้วก็ ผมเดือดอยู่นะ แต่ว่า ผมคิดว่าเขาคงแบบ อารมณ์ขึ้นแหละ แต่ก็ไม่รู้ด้วยเหตุผลอะไร ไม่รู้ไปโดนตัวไหนมา แต่ก็ ผมใจเย็นอยู่แล้ว แค่คุยกันให้มีเหตุผลแล้วก็ ไม่เป็นไรครับผมมัน สีสันครับสีสัน แต่ไม่ได้เตรียมนะอันนั้นมันเรื่องจริงนะถึงจะเป็นสีสันแต่มันเป็นเรื่องจริงนะครับทุกคนแล้วก็ได้เหตุการณ์จริงครับผม
เหตุการณ์จริงเพราะว่าทีมงานเข้ามาห้ามเลยเพราะปกติจะไม่มีอะไรครับ
ใช่ใช่ห้ามครับ แต่ดีแล้วที่มีทีมงานห้ามไม่งั้นผมน่าจะได้มีมวยตรงนั้นแล้วจริงๆ
มวยไทยด้วยนะ
ใช่
เราคุยกัน
มวยไทยด้วยไม่มีคิกบ็อกซิ่งนะตอนนั้นอ่ะมีคิกบ็อกซิ่งช่วยไม่ได้นะจับคอคีบฟันศอกตีเข้าเลย
ไอ้ เราคุยกันเรียบร้อยละ
แต่คุยกันเรียบร้อยครับเขาขอโทษเขาบอกอะไร
แต่พรุ่งนี้ก็ต่อยกันเหมือนเดิม
ใช่พรุ่งนี้ก็ต่อยกันเหมือนเดิมครับผม แล้วก็เขาบอกว่าโทษที เพราะว่าตอนนั้นอารมณ์ขึ้นไปหน่อย มันจังหวะแบบบีบกันอะไรอย่างเงี้ยอารมณ์ขึ้นไปหน่อยผมก็โอเคไม่มีอะไรช่างมันเถอะ
ได้ ตอนนี้คนดู 10,000 คนแล้วนะครับ
มาฟังเรื่องเล่า
พอนาบิลพูดเรื่องนี้
มาฟังเรื่องเล่านาบิลเนี่ย
10,000 คนเลย
เดี๋ยวมีเรื่องคุย
น่าจะสถิติใหม่ของเรา
ใช่
มีเรื่องคุยมีเรื่องคุย
มีเรื่องคุย
มีเรื่องคุยโอเค
มีเรื่องเล่า